ครับสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีเข้าสู่ช่องบกน5 Channel นะครับ วันนี้ครับจะพาเพื่อนๆมาเที่ยวชมวัดโบราณนะครับ สมัยพระนครศรีอยุธยานะครับนี่ครับโบราณสถานวัดโลกยสุธานะครับผม อันนี้คือแผนที่นะครับภายในบริเวณวัดนะครับ ผมชมไปเดินชมไปชมมางงเหมือนกัน ขับรถออกมาก็มาเห็นพระใหญ่นะครับ พระนอนนะครับอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ แต่เมื่อกี้ที่ว่าผมเข้าด้านหลังโน้นนะครับมันก็ เป็นป้ายชื่อวัดเหมือนกันก็วัดโลกยสุธาเหมือนกันนะครับ แต่ผมขับรถมาออกมาด้านนี้ก็ จะเจอนะครับวัด โดยที่ว่ามีพระนอนองค์ใหญ่นะครับ ใหญ่กว่าพระ ที่อยู่พระนอนที่อยู่ วัดใหญ่ชัยมงคลนะครับ เนี่ยครับ ก็เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆเดินชมไป บริเวณด้านในโดยรอบนะครับ นี่นะครับคือชื่อและ ประวัตินะครับ มีทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษนะครับเพื่อนๆ นี่ครับคือพื้นที่โดยรอบนะครับ ก็จะมี ร้านค้านะครับอยู่บริเวณรอบนอกเนี่ยครับเพื่อนๆ นี่นะครับพระนอนนะครับ ใหญ่มากนะครับใหญ่กว่าพระนอนอยู่ที่ วัดใหญ่ชัยมงคลนะครับเพื่อนๆ สมัยก่อนน่าจะมีเป็นแบบว่า เนี่ยครับมีเสานะครับมีหลังคานะครับ เพราะว่ามีรอย เสาหัก นะครับ นะครับ ใหญ่มากครับ พระพุทธรูปนะครับ พระนอนนะครับ นี่ครับ จะพาเพื่อนๆมาบริเวณภายใน พื้นที่นะครับ เนี่ยครับ สร้างไว้แบบว่าใหญ่โตมากนะครับ ไม่แน่ใจว่าภายใน รูปปั้นนะครับ ไม่แน่ใจว่าใช้ปูนทั้งหมดเลยหรือเปล่าหรือว่าเป็นโครงครับ อยู่ได้ยาวนานมากนะครับ ไม่รู้ว่าใช้ปูนชนิดไหนนะครับ นี่ครับ ก็จะมีรอยแตกรอยแยกนิดหน่อยนะครับ ทั่วองค์นะครับ อันนี้คือภายในบริเวณนะครับ แต่ที่ผมมาตรงที่ถ่ายเมื่อกี้ไลฟ์เมื่อกี้ก็เป็นวัดนะครับวัดโลกยสุธาเหมือนกันนะครับ แต่ข้างๆนั้นก็เป็นอีกวัดหนึ่งนะครับงงมากเลย คือวัดอยู่ติดๆกันแต่ เลยมานี่ก็เป็นวัดอีกวัดหนึ่งครับเป็นวัด วัดเดียวกับ วัดโลกยสุธานะครับ นี่ครับ ประติมากรรมนะครับ การปลูกสร้างก่อสร้างสมัยก่อนนะครับ ก็จะมีให้เห็นอยู่โดยทั่ว เมืองอยุธยานะครับ อันนี้น่าจะเป็นโบสถ์ใหญ่นะครับ เพราะว่าด้านข้างก็จะเป็นเห็นมีเสามีอะไรอยู่นะครับ พระองค์ใหญ่นี่ก็ มีเสานะครับมีตอหม้อ ลักษณะนี้อยู่ครับ โดยรอบนะครับ ก็น่าจะเป็น เสาหลังคาที่ตั้ง พระนอนนะครับตั้งบังแดดบังฝนของ องค์พระนอนนะครับ ก็จะพาเพื่อนๆเดินมารอบๆ เนี่ยครับบริเวณท้องพื้นที่นี้ก็น่าจะหลายไร่นะครับน่าจะ เฉพาะสร้างบริเวณนะครับน่าจะ ดูแล้วน่าจะเป็น10 ไร่นะครับ แต่ฝั่งนู้นก็นั่นแหละที่ผมเดินที่วัดอยู่ข้างๆก็เป็นอีกวัดหนึ่งนะครับ เฉพาะกระหย่อมนั้นนะครับแล้วจะมีคูน้ำนะครับกั้น รอบๆข้าง ด้านวัดฝั่งโน้นนะครับ คือวัดลัดอะไรสักอย่างนะครับเราจำไม่ได้แล้ว เราจะพาเดินรอบๆนะครับ น่าจะเป็นโบสถ์นะครับเพราะว่า ด้านข้างก็จะมี ใบสีมาอยู่นะครับเนี่ยครับ หินอ่อนนะครับใบสีมาหินอ่อนนะครับ นี่ครับ อยู่โดยรอบนะครับมีเป็นคู่นะครับ เนี่ยครับ เป็นหิน น่าจะขัดเกลาโดยฝีมือคนนะครับ คนสมัยก่อนนะครับ จะมีลวดลายอยู่แต่ก็ เจือจางไปแล้วครับ ก็มองดีๆก็จะเป็นรูปคนนะครับ จะเป็นพระหรือเปล่าครับผมไม่แน่ใจนะครับเนาะเพื่อนๆเนี่ยครับ บางคู่ก็แตกหักไปนะครับ เป็นหินนะครับ จะเป็นหินอ่อน สมัยก่อนนะครับ เสียหายครับเนาะ ครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะครับผมครับ สวัสดีครับ